สวัสดีครับผมผู้รายการหลังไมค์บอลที่จะมาอัปเดตข่าวสารของการกีฬาฟุตบอลประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของเปิดฉากบอลโลกเจ้าภาพแพ้ ฟานไดค์ยกหูถึงมาเน่หลังวืดบอลโลก แล้วก็เรื่องของหงส์ไม่ต่อสัญญาแชมเบอร์เลนพร้อมแล้วไปฟังกันครับ เปิดฉากบอลโลกเจ้าภาพแพ้ ศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ได้เปิดฉากนัดแรกเมื่อวานเป็นอันเรียบร้อย โดยเจ้าภาพกาตาร์เจอกับเอกวาดอร์ประเดิมด้วยความพ่ายแพ้ของเจ้าภาพไป สองศูนย์ เอกวาดอร์ทีมจากอเมริกาใต้หลังเอาชนะกาตาร์ได้เก็บ สาม แต้มขึ้นไปยึดจ่าฝูงกลุ่ม เอ ได้ตามเป้า โดยการทำประตูของเอนเนอร์วาเลเซียได้จุดโทษนาทีที่ สิบหก และลูกที่สองนาทีที่ สามสิบเอ็ด ทำให้กาตาร์กลายเป็นเจ้าภาพบอลโลกที่แพ้นัดเปิดสนามเป็นชาติแรกในประวัติศาสตร์ ชาติแรกที่แพ้นัดเปิดสนามและเจ้าภาพชาติแรกที่ลงเล่นนัดแรกแล้วแพ้ เนื่องจากสมัยก่อนทีมแชมป์จะเป็นทีมเปิดสนาม และวันนี้ที่ ยี่สิบเอ็ด นัดต่อไปกลุ่ม บี อังกฤษเจอกับอิหร่านเวลา สองทุ่ม กลุ่ม เอ เซเนกัลเจอกับเนเธอร์แลนด์เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาหรือ ห้าทุ่มตามเวลาประเทศไทย ฟานไดค์ยกหูถึงมาเน่หลังวืดบอลโลก เฟอร์กิล ฟานไดค์กองหลังทีมชาติฮอลแลนด์หรือเนเธอร์แลนด์ได้ออกมาเผยเจ้าตัวได้ติดต่อหาซาดิโอมาเน่เพื่อให้กำลังใจที่ผ่านศึกเวิลด์คัพ สองพันยี่สิบสอง เนื่องจากบาดเจ็บหนักทำให้หลุดทีมชาติไป มาเน่ต้องช้ำใจถูกตัดชื่อออกจากชุดศึกฟุตบอลโลกและต้องเข้ารับการผ่าตัดทันที ถือเป็นข่าวร้ายสำหรับเซเนกัลที่ต้องขาดตัวหลักไป ด้านทางฟานไดค์ที่เคยได้ร่วมงานกันช่วงที่อยู่ลิเวอร์พูลได้ติดต่อไปหามาเน่ไว้ว่า ใช่ผมโทรหาเขาทันทีหลังจากเขาบาดเจ็บ ผมอยากรู้ว่าเขาเป็นยังไงเพราะมันมีข่าวลือมากมาย โชคร้ายที่มันไม่ใช่ข่าวดี ผมรู้สึกเศร้าไปกับเขา ผมรู้ว่าเขารู้สึกแย่แค่ไหน และเขาเป็นนักเตะคนสำคัญของเซเนกัล แน่นอนว่ามันเป็นผลร้ายสำหรับพวกเขา แต่เราหวังว่ามันจะทำให้เราได้เปรียบนิดหน่อย เฟอร์กิล ฟานไดค์กล่าว หงส์ไม่ต่อสัญญาแชมเบอร์เลน ลิเวอร์พูลทีมจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษเตรียมปล่อยอเล็กซ์ อ็อกซ์เลดแชมเบอร์เลนออกจากทีมแน่นอน โดยมีทีมเซาท์แฮมป์ตันสนคว้าไปร่วมทีมต่อ ฟาบริซิโอ โรมาโน่ นักข่าวชื่อดังได้ออกมารายงานข่าวลิเวอร์พูลจะไม่ต่อสัญญากับอเล็กซ์ อ็อกซ์เลดแชมเบอร์เลน ตำแหน่งกองกลางโดยหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสาม ย้ายทีมแบบไม่มีค่าตัว โดยทางโรมาโน่ได้ทวิตข้อความผ่านทวิตเตอร์ไว้ว่า อเล็กซ์ อ็อกซ์เลดแชมเบอร์เลน คาดว่าจะอำลาลิเวอร์พูลในปี สองพันยี่สิบสาม ในแบบฟรีเอเจนต์ มันไม่มีการพูดคุยเพื่อขยายสัญญาของเขา กองกลางคนใหม่จะมีความสำคัญเป็นอันดับแรกสำหรับลิเวอร์พูลในช่วงเปิดตลาดปีหน้า อ็อกซ์เลดแชมเบอร์เลน ตอนนี้วัย ยี่สิบเก้า ปีแล้ว โดยเซาท์แฮมป์ตันมีความสนใจดึงไปร่วมทัพแทน โดยแชมเบอร์เลนเคยค้าแข้งด้วยในปี สองพันสิบ ถึง สองพันสิบเอ็ด ก่อนย้ายไปอาร์เซนอลและย้ายมาเล่นให้ลิเวอร์พูลในปี สองพันสิบเจ็ด ถึงปัจจุบัน ถ้าหากผิดพลาดประการใดต้องเราต้องขออภัยอีกครั้ง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันเข้ามาเยอะนะครับ สนับสนุนช่องหลังไมค์บอลเราต่อไป เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ที่น่าสนใจ สนับสนุนได้ที่ช่องเมนูขอบคุณหรือ Super Thanks แล้วสนับสนุนกันมาเยอะนะครับ